บทที่สิบห้ามุคลจักรวาลใหญ่สิทธิติมัติเตโชชัสยะสิทธิมหิติมหาคุณาปริมิตะปุนาติการัสสะสัพพันตะลายะนิวาละนะสัมมัตะสัพพะวันโตอรหัตโตสมาสัมพุทธะ ทวัตติงจะมาหาปุติสักขณานุภาเวนะอัตสีตยานุภาชยันชะนะนานุภาเวนะอัตทังอัตะสะัตมังคะลานะนุภาเวนะจักพันนะรังสียานุภาเวนะ <c oughs> <c oughs> เกิ ates, ุมาลานุภาเวนะทัปานะมิตรานุภาเวนะทัศอุปปาละมิตรานุภาเวนะทัปะละมัถะปาละมิตรานุภาเวนะสีละสมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะสัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทะ ทานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจะตุลาสีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวะนวะานวโรกุณตะละธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกามคานุภาเวนะทัตถะสหมาปฏิญานุภาเวนะาจะ พิญญาณุภาเวนะจตุจัดเจ,ดจดยานานุภาเวนะทัาสสะพัลยานุภาเวนะสัพพันปุนทะยานานุภาเวะนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปะลิฤต,ตานุภาเวนะลัตตะระัตตะยะนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลโคสัพพะโลคะ จูตปตาท,ทุกขะโทมะนัตสุป,ปายานสาวินิสันตุสัพพันตรายาปิวินัตสันตุสัพ,พสังกัปายตุยหังสม,มัะทำจุทีคายุคาตุยหังหัวจุสัตวัตชีเวนะ สังฆะโกหโตสัพพัทาอาาสปันภะตะวะนะภูมิคังคามะหะสมุทาอายลักขะตาเทวตาสันตาตุมหีอนุรักขันตุพระวัตสสะพระมังคลังรักขันตุสพัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะ ส,สัทธาสุธีพระวันตุเตพระวัตพระวัตตุสัพพมังคัลังลักันตุสัพพเทวตาสัตสัตพระธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพมังคัลังลักันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตรักขันตะยักษ์ข่าานตานังปาาะคะหินิวานะ ปะลิตตัดสาโนภาเวนะหันตวาเตสังอุปปัตทวีนักขันพระยักขะภูตานังปาคตขะนิวาละนาปะลิตตัดสาโนภาเวนะหันตวาเตสังอุปปัตทวีนักขันตะยักขะภูตานังปาคตขะหะนิวาละนา ปลิตตัสานุภาเวนะอันตวาเตสังอุป,ปัตถเวบท 6, ที่สิบหกพันเทกาลัสคาถาอตติตังนาณา,าวาคเมยะนับปะพิกังเขอีอะนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไป สิ่งทูยังไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีจมปัยหีนันตังอปปัตันจะอะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันและไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปันจุดปันนันจะอยู่ธรรมังต,ตัดตัดตัดทะวิปัสติจะหะ ลังอสังกุปปังตังวิจธามะนุหหะเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแขวไม่แขวค่ะคอนเขนในทำน,น,นั้นได้บุคคลนั้นพึงจำเรินทำนั้นเนืองๆให้ปลูกพเงเนอเจิวะจิตจะมาปรับปัง โกมัจชามะยะนังจุพีพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความใจในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตหิเตะนะมะหาเซนีนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี่ยนกับมัจจุราชผู้ที่ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารละลิมาตาปิอะโหรัตตะมะตันติจังวีพันเิกะรตโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นเลยว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยปการลัชนินี้เลยนะบทที่สิบเจ็ดอะพินหะปัจจวีคณะาปาทะชาลาธรรมโมมหิชะลังอะนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นตัวควแเป็นไปไม่ได้พระยาธิธรรมโม มหิพยาจิงอะระตีโตเรามีความจเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะระนาธรรมูหิมะระนังอะระตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีปิเยหิมะนาเปหินานาพาวว วิญาภาวุเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะจะต้องได้พัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสะโกหิกรรมทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสาสโนเรามีกรรมเป็นของของตนตนมีกรรมเป็นผู้ให้คุณมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามีกรรม เป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกิษามีกัญญาณังวาปะกังวาตัสะทายาโทว,วริสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นแบบเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นืบไปเอวังอัมหิอิอภินหังปัจะเวกะคิด ดับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันวันเทิน